สถานีวิทยุศึกษา
สวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาเวียดนามวันนี้เสนอเป็นตอนที่ 48 นะครับ ตอนที่ 48 ของเราวันนี้มีชื่อตอนว่า เหนียวเนียด เหนียว มีความหมายว่า มากที่สุด ชื่อตอนวันนี้ฟังดูสนุกดีนะครับแล้วก็ออกเสียงคล้ายๆกันด้วย มีชื่อนะครับทวนอีกทีว่า เหนียวเนียด แปลว่า มากที่สุด ท่านผู้ฟังได้ยินสองคำนี้นะครับเหนียวแล้วก็คำว่าเนียดจริงๆสองคำนี้ท่านผู้ฟังเคย ได้ยินมาแล้วนะครับเพราะว่าเราเคยได้แนะนำคำสองคำนี้เพียงแต่ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านๆมาเนี่ยสองคำนี้เราแนะนำแยกส่วนกันทีนี้เมื่อมันมาอยู่ด้วยกันนะครับมันมีอยู่ด้วยกันนะครับมันมีความหมายว่ามาก ที่สุดนะครับคำว่าเหนียว นะครับคำว่าเหนียว คำนี้เมื่อคราวที่แล้วท่านผู้ฟังทราบแล้วนะครับว่าแปลว่า มากครับ เหนียว ทวนอีกทีนะครับสระเอหอหีบยอเอกยอยักษ์และก็วอแหวนนะครับสระเอหอหีบยอหญิงสระอีไม้เอกยอยักษ์และวอแหวน เหนียวนะครับเสียง ยอนี้จะขึ้นจมูกหน่อยนะครับเหนียว คำนี้มีความหมายว่ามากนะครับซึ่งเราก็เพิ่งได้แนะนำไปเมื่อรายการตอนที่แล้วอีกคัดนะครับ สังเกตว่าตัวยอเนี่ยนะครับผมจะเขียนด้วยยอหญิงนะครับสะกดเป็นสระเอยอผู้หญิงสระอิไม่โทดอเด็กนะครับแต่ว่าออกเสียงยอก็จะออกเสียงขึ้นจมูกหน่อยเหมือนกันนะครับ เนียด เนียด คำนี้แปลว่าที่สุดที่สุดเลยแหละครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะต่อจากตอนที่แล้วนะครับที่เรามีคำที่ใช้แสดงการเปรียบเทียบนะครับว่ามากกว่าน้อยกว่านะครับหรือมากมาย มากๆอย่างนั้นนะครับพอถึงวันนี้เราก็มีคำเปรียบเทียบในระดับ ที่เรียกว่าเป็นที่สุด ที่เรียกว่าเป็นที่สุดนะครับซึ่งเราจะเติมคำว่า เนียด นะครับคำนี้เข้าไป ที่จริงถ้าท่านผู้ฟังเคยฟังตั้งแต่เมื่อสมัยที่เราเรียนกันเรื่องตัวเลขนะครับ เราเคยพูดคำนี้มาทีหนึ่งนะครับเคยพูดคือคำว่าถือเนียด ถือเนียด ถือนี่ถอถุงสระอือนี่แหละครับ ถือเนียด อันนั้นมีความหมายว่าลำดับที่หนึ่งนะครับ ถือเนียดมีความหมายว่าลำดับที่หนึ่งตอนที่เราเรียนเรื่องตัวเลขเนี่ยนะครับเคยพูดคำนี้ลำดับที่1ซึ่งก็คือลำดับอันเป็นที่สุดนะครับหรือสุดยอดของตัวเลขเลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าเนียดเนี่ย ก็จะเป็นคำที่มาช่วยขยายความนะครับแล้วก็ขยายการเปรียบเทียบให้เราทราบว่าเป็นระดับที่เป็นที่สุดเลยทีเดียวนะครับ เมื่อคราวที่แล้วนี่เป็นระดับที่เป็นที่สุดเลยทีเดียวนะครับ เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยทวนอีกนิดนึงว่าเราได้เรียนคำเปรียบเทียบในระดับที่เรียกว่ากว่านะครับคือมากกว่าน้อยกว่ากันไปแล้วอย่างเช่น nhiều นะครับเมื่อเราจะบอกว่ามากกว่านะครับก็เป็น nhiều hơn ใช่ไหมครับ hơn นี่แปลว่ากว่านะครับหรือ ตรงข้ามกับคำว่า nhiều นะครับ คือคำว่า ít ที่แปลว่าน้อยนะครับ ít ถ้าเป็น ít hơn ก็แปลว่าน้อยกว่านะครับดังนั้นพอมาเป็นวันนี้นะครับวันนี้เราใช้คำว่าที่สุด ใช้คำว่าที่สุด และเมื่อเรานำคำว่า nhất นะครับมาต่อนะครับ เช่น nhiều nhất ก็จะแปลว่า มาก ที่สุดนะครับ หรือ ít nhất ก็จะแปลว่าน้อย ที่สุดนี้แปลว่ามากกว่า ít hơn น้อยกว่าถ้าเป็นระดับที่สุดนี่นะครับ nhiều nhất นะครับก็แปลว่ามากที่สุด ít nhất ก็แปลว่าน้อยที่สุดนะครับเอาล่ะลองมาดูประโยคแบบง่ายๆนะครับประโยคแบบง่ายๆว่าฉันมีเงินมากที่สุด นะครับก็พูดแบบง่ายๆว่าฉันมีเงินมากที่สุด นะครับก็พูดว่า tôi có tiền nhiều nhất เห็นไหมครับเราสามารถเรียงลำดับคำได้เลย tôi có tiền nhiều nhất ฉันมีเงิน มากที่สุดเห็นไหมครับหรือจะบอกว่าน้องมีเงินน้อย ก็เปลี่ยนตัวเป็น em นะครับน้องมีเงินน้อยที่สุดพูดว่า em có tiền ít nhất em có tiền ít nhất น้องมีเงิน น้อยที่สุดนะครับแล้วครับนั้นเป็นตัวอย่างง่ายๆทีนี้เราลองมาดูสถานการณ์ที่เปรียบเทียบเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคำที่บอกระดับ ที่สุด ที่เราออกเสียงกันว่า nhất นะครับหรือคำที่บอกระดับกว่านะครับก็คือคำว่า hơn หรือจริงๆมีอีกสองคำท่านผู้ฟังจำได้ไหมครับคือคำว่าล้ำนะครับ คือคำว่าล้ำนะครับ ล้ำ ที่แปลว่ามากนะครับหรือคำว่า rất ที่แปลว่า มากๆเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังคงพอจำได้จากข่าวที่แล้วนะครับสองคำนี้ก็เป็นคำที่แสดงระดับเช่นเดียวกันว่ามีระดับที่มากกว่านะครับนอกเหนือจากคำว่า hơn คำว่า hơn นะครับเอาล่ะเป็นว่าเราจะมีสถานการณ์ที่ผมจะลองสมมุติว่าเราไปซื้อของกันนะครับเพราะเวลาเราซื้อของนี่มันมักจะต้องเปรียบเทียบมากมายเหลือเกินแล้วเราก็ต้องส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็ต้องเลือกของที่ราคาถูกกว่าใช่ไหมครับแต่ว่ากว่าจะได้ของที่ถูกใจก็ต้องพูดประโยคเปรียบเทียบฝั่งจะลองไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ตัวอย่างเช่นจะมีพี่สุชาดากับคุณป้าวันดีแล้วกันนะครับ พี่สุชาดานี่เขาจะเป็นคนไปซื้อของส่วนคุณป้าวันดีก็จะเป็นแม่ค้าขายของนะครับ สองคนเนี้ยขายอะไรซื้ออะไรนะครับพี่สุชาดาขายอะไรซื้ออะไรนะครับพี่สุชาดาจะไปซื้อเสื้อที่เขาเรียกว่าáo dàiจำได้ไหมครับáo dài
สถานีวิทยุศึกษา
ก็คือชุดประจำชาติของชาวเวียดนามที่ของเป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับที่เป็นชุดยาวๆนะครับส่วนคุณป้าก็เป็นคนขายáo dàiแน่นอน dài แน่นอนนะครับเอาละครับลองดูนะครับพี่สุชาดา เดี๋ยวท่านผู้ฟังค่อยๆจดประโยคตามก่อนก็ได้นะครับแล้วผมก็จะค่อยๆอธิบายนะครับการใช้คำแต่ละคำแล้วเราก็มาฝึกสถานการณ์นี้กันครับ พี่สุชาดา mua một chiếc áo dài. Tôi muốn mua một chiếc áo dài. ประโยคนี้จะแปลว่าฉันอยากซื้อเสื้อáo dài หนึ่งชุด Tôi muốn áo dài. ฉันอยากซื้อ เสื้อáo dài หนึ่งชุด แล้วก็จะพูดต่อนะครับว่า Chiếc áo dài này giá bao nhiêu? Chiếc áo dài này giá áo dài này giá bao nhiêu? ประโยคนี้จะแปลว่า áo dài ชุดนี้ ราคาเท่าไหร่ Chiếc áo dài này giá bao nhiêu? Chiếc áo dài này áo dài này giá bao nhiêu? Áo dài ชุดนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ยก็จะเป็น ประโยคแรกที่พี่สุชาดาเขาจะไปพูดนะครับ ทีนี้เมื่อป้าวันดีนะครับเขาได้ยินพี่สุชาดาบอกว่าฉันอยากซื้อชุดáo dài หนึ่งชุดáo dài ชุดนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ ป้าวันดีก็จะตอบนะครับว่า Chiếc áo dài này giá 300 đồng. Chiếc áo dài này giá 300 đồng này giá 300 đồng. อันนี้จะแปลว่า áo dài ชุดนี้ ราคา 300,000 ดองนะครับดองดงนี่คือดองเวียดนามนี่นะครับ ฟังอีกทีนะครับ Chiếc áo dài này trăm đồng. Chiếc áo dài này giá 300 đồng. แปลว่าáo dài ชุดนี้ราคา 300,000 ดองนะครับจริงๆคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ100-200 บาทเองนะครับ พี่สุชาดาก็ รู้สึกว่าโอ้ราคาแพงจังเลยนะครับสมมติว่าราคาจริงๆมันถูกกว่านี้นะครับ พี่สุชาดาก็จะบอกว่า Giá đắt lắm นี่แปลว่าแพงมากนะครับ Giá đắt lắm ราคาแพงมาก แกก็เลยจะต่อนะครับแกก็บอกว่า hai trăm có được không อันนี้ก็คือจะต่อว่า 200,000 ได้ไหม hai trăm นี่แปลว่า 200,000 นะครับ có được không ก็แปลว่าได้ไหมนะครับ hai trăm có được không 200,000 ได้ไหมนะ ป้าวันดีได้ยินก็เลยบอกว่าแสนได้ไหมนะ ป้าวันดีได้ยินก็เลยบอกว่า Hai trăm thì rẻ quá. Hai trăm thì rẻ quá คือแกกำลังจะพูดว่า 200,000 ก็ ถูกเกินไปนะถูกจังอะไรอย่างนั้นนะครับ Quá. Hai trăm thì rẻ quá อันนี้แปลว่า 200,000 ก็น้อยจังนะ ถูกจังนะอย่างนั้นนะครับ ก็เลยบอกต่อนะครับว่า Chiếc áo dài này là đẹp nhất. Chiếc áo dài này là đẹp nhất. Chiếc áo dài này là đẹp nhất อันนี้ก็จะแปลว่า áo dài ชุดนี้น่ะสวยที่สุดแล้วนะ นี่ก็คือเหมือนโฆษณาใช่ไหมครับ คือแกบอกว่าถูกจังแต่ว่าชุดนี้น่ะสวยที่สุดนะเพราะฉะนั้น แกก็เลยพูดต่อนะครับว่าถ้างั้น ขอ 205,000 ได้ไหมนะครับ แกก็เลยจะบอกว่า Hai trăm năm mươi được không? Hai trăm năm mươi được không? 50 นะครับ 5,000 นะครับ Hai trăm năm mươi được không? อันนี้ก็จะแปลว่า2ครับ Hai trăm năm mươi được không? ที่จริงอันนี้เป็นคำ พูดแบบง่ายๆนะครับก็คือ hai trăm นี่คือ 200,000 năm mươi นี่แปลว่า50หมายถึงว่า 200,000 กับ 50,000 นะครับ Hai trăm năm mươi được không นะครับก็แปลว่า2 áo dài ชุดนี้นะสวยที่สุด งั้น 250,000 ได้ไหม พอถึงราคานี้พี่สุชาดาก็ตกลงนะครับแกก็เลยตอบว่า Vâng ạ. Vâng ạ นะครับ Vâng ạ จริงๆมี2คำนะครับหมายความว่ามี2พยางค์นะครับ Vâng แล้วก็ อะนะครับ ออกเสียงเวลาเขาพูดก็จะออกเสียงเป็น Vâng ạ Vâng ạ นะครับอันนี้ก็แปลว่าได้ค่ะนะครับ เอาละครับนี่ก็เป็น ตัวอย่างประโยคนะครับที่ แม่ค้านะครับกับลูกค้าโต้ตอบกันนะครับกับลูกค้าโต้ตอบกันพี่สุชาดาเขาเป็นลูกค้าไปซื้อเสื้อเอาสายนะครับส่วนป้าวันดีก็เป็นแม่ค้าขายเสื้อเอาสายเป็นยังไงบ้างครับสถานการณ์ที่ไปซื้อของแล้วก็มีประโยคต่อรองที่ใช้คำเปรียบเทียบนะครับ ท่านผู้ฟังจดทันไหมครับเมื่อกี้คำในเมื่อกี้เราใช้คำว่า ดัดล้ำดัดล้ำนะครับดัดดอเด็กแม่อากาศไม้ตรีแล้วก็ดอเด็กเนี่ยนะครับดัดแปลว่าแพงนะครับล้ำล้ำนี่เราเคยเรียนแล้วนะครับ จะสะกดเป็น ล้ำ หอหีบลอลิงจะสะกดเป็น ล้ำ หอหีบลอลิงแล้วก็สระอำก็ได้นะครับดัดล้ำนะครับ
สถานีวิทยุศึกษา
ก็แปลว่า คำนี้แปลว่ามาก เพราะฉะนั้นดัดล้ำก็จะแปลว่าแพงมากนะครับดัดแปลว่าแพงล้ำแปลว่ามากนะครับอีกคำหนึ่งครับ อีกคำหนึ่งลองสังเกตดีๆนะครับเขาใช้คำว่า rẻ quá rẻ quá นะครับ rẻ คำนี้เป็นสอเสือสระแอไม้เอกนะครับแต่ว่าสอเสือจะออกเสียงสั้นๆนะครับ rẻ quá rẻ quá rẻ quá นะครับอีกคำหนึ่งคือกว้ากอไก่วอแหวนไม้จัตวาสระอานะครับ rẻ quá แปลว่าถูกมาก คำว่า rẻ rẻ เนี่ยนะครับ ออกเสียงนะครับ rẻ นะครับ แปลว่าถูก นะครับ แปลว่าถูก กว่า กว่าคำนี้ก็เป็นคำเอาไว้เปรียบเทียบเหมือนกันในระดับมากนะครับแต่มักไว้ใช้ในสถานการณ์ที่เป็นการพูด โดยทั่วไปนะครับ rẻ quá มันจะเหมือน rẻ lắm นะครับแต่เขาไม่ใช้คำว่าล้ำเขาใช้คำว่าแกวนนะครับ อีกคำหนึ่งในประโยคตัวอย่างเมื่อกี้ ที่ใช้ในระดับที่สุดนะครับคือคำว่าสวยที่สุดนะท่านผู้ฟังคงจำได้นะครับ đẹp nhất đẹp nhất đẹp นี่แปลว่าสวยนะครับ nhất แปลว่าที่สุด đẹp nhất ก็จะแปลว่าสวยที่สุดนะครับทีนี้เมื่อกี้นะครับ ท่านผู้ฟังคงสังเกตว่าคำว่า rẻ quá กับ đắt lắm อันนี้มันใช้เปรียบเทียบในระดับที่มากกว่านะครับแต่ว่าสามารถใช้คำว่าล้ำก็ได้หรือคำว่าแพงเนี่ยนะครับบางทีเวลาเราจะใช้พูดแบบเปรียบเปรยเนี่ยนะครับในสำเนียงนะครับที่มันจะออกเป็นแหมถูกจังหรือแพงจังเนี่ยนะครับคือภาษาพูดอย่างแบบภาษาไทยเราเราก็จะมีสำเนียงแบบถูกจังแพงจังอย่างนี้นะครับ ในการพูดเนี่ยเขาก็จะใช้คำว่ากว่านะครับ ในการพูดเนี่ยเขาก็จะใช้คำว่ากว่านะครับเช่นดัดกว่าพูดอย่างนี้ก็ได้นะครับก็จะแปลว่าแพงจังนะหรือ Rẻ quá ก็จะแปลว่าถูกจังนี่พูดแบบเปรียบเปยนะครับว่าแหมถูกจังเลยนะหรือแพงจังเลยนะอย่างนั้นนะครับที่จริงว่า đắt lắm หรือ rẻ lắm ก็ได้นะครับแต่ว่าในสำนวนทางการพูดเนี่ยก็ไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่นักนะครับก็จะนิยมพูดแบบเปรียบเปรยๆกันว่า đắt quá rẻ quá แทนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราหัด พูดให้ชินปากเลยนะครับว่า đắt quá ก็จะแปลว่าแพงจัง rẻ quá ก็จะแปลว่าถูกจังนะครับ ยกเว้นว่าถ้าเราเห็นคนที่ใช้ đắt lắm หรือ rẻ lắm จริงๆเขาก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่าไม่เป็นที่นิยมในการพูดแค่นั้นเองนะครับ เอาล่ะครับเมื่อเราได้ใช้ในสถานการณ์ของคราวนี้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูประโยค ที่ให้ตัวอย่างไปเมื่อครู่ครับท่านผู้ฟังจะได้ยินวิธีการใช้นะครับที่แปลกๆไปรวมทั้งศัพท์คำใหม่บางตัวด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองทวนอีกเล็กน้อยก่อนที่เราจะไปพูดเป็นประโยคสนทนาแบบที่เราจะไปพูดเป็นประโยคสนทนาแบบรวดเดียวนะครับทีนี้ลองมาดูนะครับคำศัพท์แล้วก็เรียนรู้ทีละประโยคประโยคนะครับ เริ่มจากตอนประโยคที่พี่สุชาดานะครับท่านพูดว่า Tôi muốn mua một chiếc áo dài. Tôi muốn mua một chiếc ประโยคนี้ บอกว่าฉันอยากซื้อ áo dài 1ชุด ในประโยคนี้นะครับมีข้อสังเกตให้ดูนะครับว่าการใช้คำว่า một chiếc áo dài một chiếc áo dài นะครับ จะแปลว่า chiếc áo dài นะครับ จะแปลว่า áo dài 1ชุดนะครับ สังเกตดีๆนะครับว่า một chiếc áo dài จะแปลว่า ชุด áo dài 1ชุดอันนี้เป็นการเรียงศัพท์แบบไวยากรณ์เวียดนามนะครับว่าเวลาที่พูดถึงลักษณะที่บอกว่าเป็นชุด áo dài ที่เราพูดถึงนะครับ Một ก็แปลว่า1นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราแปลตรงตามลำดับคำนี้นะครับ một chiếc áo dài มันจะแปลว่า1ชุด áo dài ใช่ไหมครับที่จริงอันนั้นมันเป็นการแปล ใช่ไหมครับที่จริงอันนั้นมันเป็นการแปล ตามลำดับไวยากรณ์ที่เป็นวิธีการใช้ลักษณะนามในแบบภาษาเวียดนามนะครับแต่ว่าในสำนวนภาษาไทยนะครับ เราจะใส่ลักษณะนามไว้ข้างหลังนะครับเช่น áo dài 1ชุดเห็นไหมครับชุดเห็นไหมครับถ้าเราพูดเป็นภาษาไทยมันจะแปลว่าเป็น áo dài 1ชุด ก็คือชุดเนี่ยจะเอามาไว้ข้างหลัง áo dài 1ชุดนะครับเพราะฉะนั้นคำว่า một chiếc áo dài อันนี้เป็นสำนวนนะครับการลำดับคำแบบเวียดนามจะแปลว่า ชุด áo dài 1ชุดนั้นชุด áo dài 1ชุดนั่นเองนะครับ อีกประโยคหนึ่งครับประโยคที่ พี่สุชาดาถาม Chiếc áo dài này giá bao nhiêu Chiếc áo dài này giá bao nhiêu เห็นไหมครับคำว่า chiếc áo dài ก็ยังมาใช้ว่า chiếc ที่เป็นลักษณะนามนี้ไว้ข้างหน้าตัวนามที่เราต้องการพูดถึง chiếc áo dài ก็คือ áo dài ชุดเนี้ยนะครับคำว่าในนะครับมีคำว่า chiếc áo dài này คำว่าในคำนี้จะแปลว่า นี้นะครับตัวนี้ ชิ้นนี้อันนี้นะครับเราชิ้นนี้อันนี้นะครับเราออกเสียงว่าในนะครับเพราะฉะนั้น chiếc áo dài này ก็จะแปลว่า áo dài ชุดนี้นะครับ giá bao nhiêu แปลว่าราคาเท่าไหร่ จริงๆคำว่า giá bao nhiêu เนี่ยท่านผู้ฟังคงจำได้ตอนเราหัดไปซื้อตั๋วรถมาต่างๆที่เราเคยเรียนกันไปนะครับ giá bao nhiêu เห็นไหมครับ bao nhiêu จะแปลว่า เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้น chiếc áo dài này giá bao nhiêu ก็แปลว่า áo dài ชุดนี้ราคาเท่าไหร่ ทีนี้ป้าวันดีพอได้ยินแกก็ตอบว่า chiếc áo dài này áo dài này giá 300 đồng เห็นไหมครับป้าวันดีก็ใช้ประโยคเดียวกันเลย chiếc áo dài này giá 300 đồng ก็คือ
สถานีวิทยุศึกษา
เอาใส่ชุดนี้ราคานะครับ giá นี่แปลว่าราคา ba trăm ก็คือ 300,000 นะร้อยแต่ว่าในเวียดนามเนี่ย เขาจะเทียบคูณด้วยพันนะครับ300คูณพันก็เท่ากับ 300,000 ถ้าได้ยินคำว่า ba trăm đồng เฉยๆเนี่ยต้องดูดีๆนะครับว่าบางทีเขาคูณพันไปด้วยก็จะมีความหมายว่า 300,000 ดงเวียดนามนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นป้าวันดีก็บอกว่า chiếc áo วันดีก็บอกว่า chiếc áo dài này giá 300 đồng นะครับ ทีนี้พี่สุธาก็เลยเปรยว่าโอ้ราคานี้แพงมากหรือแพงจังนะครับจริงๆพี่สุชาดาจะพูดว่า giá đắt quá ก็ได้นะครับหรือพูดว่า giá นั้นเราจะได้ยินอีกประโยคนึงนะครับที่คุณป้าวันดีเลยย้อนว่า 200,000 ละถูกมากเลยนะครับที่พี่สุชาดาเขาต่อนะครับ Hai trăm thì rẻ quá จำได้นะครับ hai trăm thì rẻ quá ก็คือ rẻ quá ก็คือ 200,000 น่ะ 200,000 นั้นน่ะ ถูกจังนะครับคำว่า rẻ quá ก็จะแปลว่าถูกจังนะครับแต่ว่าสังเกตนะครับในประโยคนี้จะมีคำว่า thì นะครับถอถุงสระอินะครับ thì ถอถุงสระอินะครับ ถุงสระอินะครับ thì ถอถุงสระอินะครับ Hai trăm thì rẻ quá อันนี้เป็นคำที่มาเชื่อมวลีนะครับเพื่อใช้ย้ำหรือว่าย้อนไอตัววลีนั้นนะครับก็แปลว่าhai trăm thì rẻ quá ก็คือ ไอแหมถูกจังอย่างนั้นนะครับคำว่า thì เนี่ยก็คือย้ำว่า 200,000 นั้นก็คือย้ำไอ้วลีตัวหน้านั้นนะครับ hai trăm thì rẻ quá 200,000 นั้นน่ะถูกจังนะครับปวดีก็เลยบอกว่า Chiếc áo dài này là đẹp nhất เห็นไหมครับเพื่อที่จะยืนว่าชุดนี้สวยที่เราจะใช้คำว่า đẹp nhất เนี่ยเป็นคำที่แสดงระดับที่สุดนะครับซึ่งแปลว่าสวยที่สุดเพราะฉะนั้น hai trăm năm mươi นะครับป้าบันดีทีนี้แกจะต่อรองนะครับ hai trăm năm mươi được không 250,000 นะได้ไหม hai trăm จริงๆมันแปลว่า200นะครับแต่200คูณพันมันเท่ากับ 200,000 และอีกอันหนึ่งคือnăm mươi năm mươi ก็จะแปลว่า50 50คูณพันคือ 50,000 เพราะฉะนั้นตัวเลขที่บอกว่าhai trăm năm mươiนี่มันเป็น 250,000 นะครับ hai trăm năm mươi นี่มันเป็น 250,000 นะครับ hai trăm năm mươi được không แปลว่า 250,000 ได้ไหมตรงนี้แหละพี่สุชาดาก็เลยบอกว่า vâng ạ แปลว่าตกลงคือได้ค่ะนะครับที่จริงคำว่า vâng ạ นี่ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับถ้าผู้ชายใช้ก็จะแปลว่า นะครับเพราะฉะนั้นลองทวนนะครับสถานการณ์นี้ ผมจะทวนให้ฟังสักรอบหนึ่งนะครับพี่สุธดาถาม Tôi muốn mua một chiếc áo dài. Chiếc áo dài này giá bao nhiêu? แปลว่าฉันอยากซื้อ áo dài หนึ่งชุดเอา แปลว่าฉันอยากซื้อ áo dài หนึ่งชุด áo dài ชุดนี้ราคาเท่าไหร่ ป้าวันดีตอบนะครับ Chiếc áo dài này giá 300 đồng ก็แปลว่า áo dài ชุดนี้ราคา 300,000 ดองพิสุชาดาก็เลยบอกว่า giá ป้าวันดีเลยบอกว่า 200 thì rẻ quá. Chiếc áo dài này là đẹp nhất. 250 được không? นะครับ แปลว่า 200,000 นี่ก็ถูกจังนะ ชุดáo dàiชุดนี้แหละสวยที่สุด 250,000 50,000 ได้ไหม นะครับ พี่สุชาดาก็เลย ตกลง vâng ạ แปลว่าได้ค่ะนะครับ ก่อนจบรายการสำหรับวันนี้ก็มีเวลาเดี๋ยวได้คุยกับท่านผู้ฟังนะครับได้เขียนจดหมายมาคุยด้วยนะครับว่า สนทนาทุกสัปดาห์อ๋ออันนี้เราก็พยายามให้มีบทสนทนาให้ได้ฝึกพูดนะครับมีคำทักทายคำลา วัน ตัวเลขที่เคยสอนแทรกทุกครั้งอันนี้เราก็พยายามนะครับเพราะว่า เข้าใจว่าคงจะแนะนำว่าให้เราเริ่มต้นด้วยคำทักทายว่า เข้าใจว่าคงจะแนะนำว่าให้เราเริ่มต้นด้วยคำทักทายลงท้ายด้วยคำลานะครับถ้าท่านผู้ฟังสังเกตตอนสุดท้ายของเราผมจะมีประโยคว่า Chương trình hôm nay đã hết. Xin cảm ơn quý khách đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. เดี๋ยวท้ายรายการวันนี้คอยฟังดูอีกทีนะครับจริงๆมันจะมีคำว่า Xin cảm ơn จำได้ไหมครับแปลว่าขอบคุณและอีกคำหนึ่งคือ Xin chào tạm biệt อันนี้จะแปลว่า ลาก่อนนะครับกล่าวคำอำลาว่าลาก่อนเพราะฉะนั้น ก็มาถึง นาทีสุดท้ายของรายการพอดีสุดท้ายของรายการพอดีเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ Chương trình hôm nay đã hết. Xin cảm ơn quý khách đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
สถานีวิทยุศึกษา